ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 มกราคมถึง 31 มกราคม ปี 2567 นะคะ และวันนี้ค่ะอาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดนะคะทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนะคะ ว่ามีทิศทางอย่างไรบ้าง โดยใช้ไพ่จิตเดิมแท้นี้นำทางนะคะ ท่านใดนะคะ ที่เกิดในแต่ละวันเกิดสามารถติดตามรับฟังได้นะคะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมเป็นอย่างไรค่ะที่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดวันพุธค่ะ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันอาจารย์จะสับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบตามตำแหน่ง 12ภพนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ 1 2 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้นะคะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นคำทำนายของคนเกิดวันพุธท่านใด หากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว โดยใช้ไพ่จิตเดิมแท้นำทางนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ เป็นการดูดวงส่วนตัวนะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจในการเรียนอ่านไพ่จิตเดิมแท้ เพราะหน้าไพ่มีคำทำนายให้เรียบร้อย รวมทั้งใครเรียนกับอาจารย์เนี่ยคุณจะได้ไพ่จิตเดิมแท้1ชุด 1 ชุดมี 99 ภาพ 99 อารมณ์เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีบุ๊กคำทำนายให้พร้อมนะคะ ทั้งด้านการงานการเงินความรัก พร้อมคำแนะนำต่างๆนะคะ เรียกได้ว่า เหมาะสำหรับทุกคนค่ะที่กำลังเข้าสู่วงการไพ่เหมาะสำหรับทุกคนที่ไม่มีพื้นฐานใดๆเลยในเรื่องการอ่านไพ่สามารถมาเรียนกับอาจารย์ได้เลยนะคะ เพราะไม่มีขายที่ไหนนะคุณต้องเรียนกับอาจารย์คุณถึงจะได้ไพ่1ชุด แล้วก็อาจารย์ปรับปรุงโฉมใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ จะมีความเคลือบเงาให้อย่างสวยงามนะ เพื่อใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะคะหรือสวยงามมากขึ้นนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามมานะ อ่ะมาดูกันค่ะ นี่คือหน้าไพ่คนเกิดวันพุธค่ะ มาเรามาดูกันนะคะ เราเริ่มจากนะ คนเกิดวันพุธค่ะต้องบอกกันนะคะว่าคุณเนี่ยคนเกิดวันพุธมีลักษณะเด่นก็คือ เป็นคนที่หัวการค้าช่างพูดช่างเจรจา และส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่หัวไวค่ะ มีไหวพริบ มีไหวพริบนะ เรียนรู้ไวแล้วก็เก่งในเรื่องการสื่อสารพูดคุยเจรจาโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้านการเงินคนเกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นนะคะ แล้วก็จะมีความคล่องตัวฉลาดทันคนนะคะ หรือเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นพ่อค้านักธุรกิจได้เลยค่ะ เพราะเขามีคนที่เรียนรู้ไวแล้วก็ปรับตัวได้เก่งด้วยนะคะ นี่ความเป็นคนเกิดวันพุธเลยนะ โอเคค่ะนี่คือหน้าไพ่ของคนเกิดวันพุธในช่วงครึ่งหลังเดือนมกราคมเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1คุณได้ข้อความว่าการรอคอยคนเกิดวันพุธรออะไรอยู่หรือเปล่าคะอาจจะหมายถึงเรื่องการรอเดินทางรอทำบางสิ่งบางอย่างรอจัดสรรอะไรบางอย่างรอโอกาสรอช่องทางรอบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วก็เป็นการจดจ้องรอคอยแบบมีเป้าหมายด้วยนะ เป็นการรอที่มีเป้าหมายเพราะรู้ว่ารออะไร เนี่ยการรอคอยเป็นแบบนั้นกำลังจดจ้องรอคอยกำลังวางแผนกำลังเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเพื่อจะทำต่างๆสิ่งต่างๆหลังจากนี้ให้มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำว่าการรอคอยในช่วงนี้มันมีทิศทางอย่างไรและมันมีผลสำเร็จอย่างไรตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำคุณได้ไพ่1ถ้วยโอกาสเนี่ยคือ1ถ้วยนะโอกาสเริ่มต้นเรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธคะอาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะเกิดผลลัพธ์ใครสมัครงานติดต่องานไว้คุณจะได้งานโอกาสเริ่มต้นคือได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่รอคอยที่ปรารถนา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขด้วยเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งต่างๆที่กำลังมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกับทุกเรื่องที่เรารอคอยอยู่การเริ่มต้นคือเป็นเรื่องดีๆนะมีความชุ่มชื้นในหัวใจมีความสุขใจกับสิ่งที่ได้เริ่มต้นทำในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนี้แล้วก็ขอให้เพิ่มเติมในเรื่องการทำความเข้าใจคุณจะพบว่าสิ่งต่างที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นแสงสว่างให้กับคุณน่ะคุณมีโอกาสที่คุณจะได้แบบมีแสงสว่างที่ดี รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าไปแบบทิศทางไหนรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่มันเป็นโอกาสเป็นข้อเสนอที่สมัครงานติดต่องานพูดคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเรื่องการกระทำต่างๆโอกาสต่างๆลู่ทางต่างๆงานเสริมงานเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ พบช่องทางอะสถานการณ์ต่างๆที่ดูนิ่งๆอยู่ค่ะมันจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนอาจารย์มองว่ากลางเดือนนี้ยังไม่บูมทีเดียวแต่พอปลายเดือนเนี่ยคุณจะเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นได้ดีเป็นการเข้าใจเห็นแสงสว่างการงานมั่นคงสถานการณ์ต่างๆคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมากระตือรือร้นหน่อยละกันนะคะคนเกิดวันพุธการอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ทำให้เราไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วอ่ะเพราะต้องกระตือรือร้นนะคะกับสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่เข้ามา active ตัวเองหน่อยค่ะนิ่งเฉยไม่ได้นะคะมองว่ามีความสำเร็จรออยู่และสำเร็จในช่วงปลายเดือนค่ะเรื่องของการเงินค่ะมีใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้หรือ support สนับสนุนด้านการเงินเกิดขึ้นจะมีเรื่องการเงินที่ดีอะไรบางอย่างเข้ามาพูดคุยเรื่องการเงินใครแนวโน้มก็มีความสำเร็จจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันมีเรื่องอารมณ์เสียหงุดหงิดอะไรบางอย่างกับการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะหรือเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องเดินทางหรืออาจจะกำลังวางแผนจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าไปท่องเที่ยวไปจะพักผ่อนหย่อนใจหรือเปล่ามันก็เลยเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราต้องเตรียมความพร้อมไว้นะคะแต่ไปแล้วแบบก็รู้ว่าทำอะไรอ่ะไปไม่ได้ไปสเปะสปะรู้ว่าสิ่งที่ทำมันทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็จัดสรรเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆค่ะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ขอให้ยึดหลักทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะถ้าอะไรที่ดูมันสุ่มเสี่ยงดูไม่ชัดเจนในเรื่องของการเงินอย่าไปยุ่งเกี่ยวเนาะสถานการณ์ต่างๆมันจะมีเข้ามาล่อหลอกเรามากมายนะคะทั้งเรื่องของผลประโยชน์ทั้งเรื่องของกระทำที่มันดูไม่ชัดเจนคลุมเครือก็ตัดสินใจให้มันถูกต้องแล้วก็ใช้เหตุผลเยอะๆอย่าใช้อารมณ์นะคะ งานมาดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีอาจารย์ว่าปลายเดือนเนี่ยทั้งเรื่องของการงานก็มั่นคงทั้งเรื่องของการเงินก็ได้พบช่องทางลู่ทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้นะคะ active ตัวเองเลยค่ะคนเกิดวันพุธนะสิ่งที่รอคอยต้องเรียกว่ารอแบบรู้ว่าทำอะไรอ่ะ แต่ไปเรื่องของความรักคนมีคู่หน่อยค่ะไพ่ไม่ไว้วางใจขึ้นเนี่ยมันเหมือนมีอะไรแบบกังวลใจกันอยู่หรือเปล่าคะคนรักหรือคนในครอบครัวมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูปิดปิดบางๆกันอยู่หรือทำลับหลังกันอยู่มีอะไรที่ไม่บอกกล่าวกันชัดเจนหรือเปล่าเป็นไปได้เปิดใจคุยกันเปิดใจคุยกันนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าคนรักของเราไม่โอเคกับสิ่งใดไม่พอใจเรื่องไหนเพื่อจะได้หาวิธีการปรับเพื่อให้มันดีขึ้นหรือหาช่องทางที่ดีที่สุดร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นการทำลับหลังกันไม่ได้ส่งผลดีในเรื่องของความสุขหรือคนใกล้ชิดทั้งครอบครัวหรือพ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือลูกหลานนะคะเปิดใจคุยกันดีกว่าค่ะเพื่อจะได้หาวิธีการที่มันชัดเจนขึ้นไปเลยนะว่าต้องทำอย่างไรมันมีเรื่องอะไรที่ดูปิดบังซ่อนเร้นคลุมเครือไม่ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ดูปิดปิดบังๆบางอย่างเปิดใจคุยกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะคนโสดมีใครบางคนแสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึกค่ะดูจริงจังกับคุณนะแต่ก็ยัง มันยังไม่สามารถตัดสินใจได้แต่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้นะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเปิดใจเรียนรู้กันไปก่อนก็ได้นะคะเป็นเพื่อนคบหากันเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงเดือนหน้าดูว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเขามีความจริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหนชัดเจนตรงไปตรงมาในความรู้สึกหรือไม่ถ้าแบบนั้นเมื่อไหร่ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเรื่องของความรักนะต่อไปเรื่องสุขภาพร่างกายสิ่งที่ควรระวังค่ะ กระทันหันมาเนี่ยระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะคะฉับพลันอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ตัวมันจะเกิดขึ้นเนาะเรียกว่าอุบัติเหตุฉับพลันเดินเดินอยู่สะดุดหกล้มแบบนี้ค่ะหรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างที่มันมาเข้ามากระทบเราเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมอะไรนะคะที่ต้องทำในสิ่งที่แตกต่างนิดนึงหรือต้องมีสมาธิมีสติเยอะๆไม่ว่าจะเดินทางไปในทิศทางใดก็ต้องแบบใช้เหตุผลใช้สติเยอะๆอย่าใช้อารมณ์นะคะระวังอารมณ์หรือระวังเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวการเดินทางต่างๆช่วงนี้ดูอึดอัดอ่ะมันมีความอึดอัดในเรื่องการเดินทางมันดูไม่สบอารมณ์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการดีๆในเรื่องของความรู้สึกตัวเองหน่อยละกันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่จิตใจหวั่นไหวหรือแกว่งนะ ไม่ได้มันเหมือนกับว่ามีความติดขัดจะเดินทางไปไหนจะทำอะไรหรือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องความติดขัดอยู่บ้างนะคะมันเหมือนไม่รื่นไหลไม่ราบรื่นในแบบที่เราต้องการเนาะถ้าหากว่าจัดสรรตรงนี้ได้ดีๆนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ได้เรียกได้ว่าดวงโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีการรอคอยเริ่มเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนทั้งเรื่องของโอกาสด้านการงานพบช่องทางแสงสว่างที่ดีอะไรบางอย่างมีจุดเริ่มต้นที่ดีมีงานมั่นคงเกิดความเข้าใจแต่ให้รอดูสถานการณ์อีกนิดนึงค่ะว่าจะต้องปรับต้องแก้ไขอย่างไรตามหน้างานที่คุณเจอเรื่องของการเงินไม่น่าเรื่องการเงินโอเคอยู่นะคะเรื่องของความรักคนมีคู่ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เปิดใจคุยกันเยอะๆแล้วก็ระวังอุบัติเหตุฉับพลันหรือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันถือเป็นสถานการณ์นะคะรอดูสถานการณ์ต่างๆที่มันจะเข้ามาฉับพลันมีสติเยอะๆพร้อมปรับแก้ไขอะไรที่เกิดขึ้นฉับพลันหน้างาน ทันทีนะคะ ด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ค่ะควบคุมอารมณ์หน่อยละกันนะคะ และนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ คนเกิดวันพุธที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งหลังเดือนมกราคมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก แล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ